สวยแล้วเนี่ย พี่เอาเทียนดับเทียนดับอ่ะ ผมถือประมาณสิบนาทีแล้วครับ
โอ้โห
Standby standby อยู่ ผูกโบด้วย
อ่ะเดี๋ยวทุกคนนะครับ เราจะร้อง Happy Birthday ให้กับน้องแอลมอนอีกหนึ่งรอบ
อันนี้ อันนี้คือของขวัญเหรอครับ
โอ้โห
ผูกโบสีเขียว
ว่าผมเมื่อยไหมครับ
อะไรช่วยถือ
โปรเกรสแข็งแรงครับโปรเกรสแข็งแรง
คนเก่ง คนเก่งคนเก่งเออ
อยู่ทุกคนพร้อมกัน Day Happy Birthday
Happy birthday to you.
มา
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you.
Happy เย้
อธิษฐานหน่อย
อธิษฐานอธิษฐาน พิธีกรก็ชงจังเลย
อธิษฐานไง อธิษฐานอยู่แป๊บนึง
มีหลับตา มีหลับตา
อธิษฐานอยู่
กำลังคิดอยู่
ยังไงยังไง
เสร็จยัง
เปล่าเลย โอเค
วู้ปรบมือหน่อยครับ
ทุกคนถือกล้องอยู่ถือกล้อง
กล้องอยู่ด้วย
ตบมือไม่ได้
นี่ทุกคนกว่าจะเป่าแล้วเทียนเกือบเทียนเกือบหมดแล้ว
น่ารัก
เค้กเค้กเค้กไว้ไหนครับ พี่พี่ผมว่าพี่ถือไม่ไหว หนักมาก
ว้าว อึ๊บ อันนี้คืออะไรครับ
อันนี้บ้านผมให้ครับ
ล้อใหญ่มาก
ไม่ใช่ ไม่ใช่ บ้าน ไม่ไม่ใช่พ่อ
อ่ะถ่ายรูปหน่อย
คนทุกคนถ่ายรูปแล้วถ่ายรูปเลยครับ
เออถ่ายรูปอยู่
ไม่เอาเก็บไว้
อุ้ย
แน่มีจิ้นมีจิ้น
โอ้
นี่อ่ะ
อะไรเอ่ย
อ่านการ์ดก่อนอ่านการ์ดก่อน มีการ์ดอยู่ข้างในมีการ์ดอยู่ข้างใน
มันเตรียมอะไรมาเล่นแน่
นี่ก็โอ้โหการ์ด
เอ้าหยิบมาผิดใบ มันเขียนว่าของแอมมอน
อ้าวแค่นี้เหรอ
แค่นี้แหละ
โอ้
ไม่เอาหมายถึงการ์ดอะ
การ์ดแค่นี้แหละหยิบมาผิดใบก็บอกอยู่
เอา
ไม่เป็นไร
ผมต้องอวยพรมอนไหมครับทุกคน
โอ้ย
ต้องอวยครับ
เออมอนมอนใส่ไหม
ใส่ให้โปรเกรสดีกว่า
ตอนรู้ของขวัญใคร
เฮ้ย
ผมซื้อหมวกเขาพับเกิร์ลมาให้มอนแล้วเนี่ยตอนแรกผมจะซื้อครบทุกสีแต่ว่าไม่มีตังค์ครับ ไม่มีตังค์ค่ะ
ไม่มีตังค่ะ เฮ้ย
เฮ้ย
หนึ่งสองสามปึ๊บ แล้วเราเป็น
กูอีกแล้วคอนะ
อ๋ออันนี้คือของขวัญเหรอ
ของขวัญ ของขวัญที่แท้จริง หรือเปล่า เออ
อ้าวช็อตเงียบ
พี่โปต้องอวยพรแล้วแหละอย่างเงี้ยนะฮะอวยพรพี่อ
ต้องอวยพรหน่อยอวยพรหน่อย
อวยพรอวยพรอวยพรอวยัพรก็
มอนหน่อยคร บ
ตอนนี้ผมขอตั้งสติก่อนพี่
โอเค
ได้ครับผม
ได้ครับ ตอนนี้ผมเริ่มสั่นแล้วตื่นเต้น ก็ขอให้ม่อนมีความสุขมากๆแล้วก็อยากให้ม่อนดูแลตัวเองด้วยเพราะไม่มีใครดูแลม่อนได้ตลอดหรอก
เอ้ย
ยกเว้นผม
เข้าเรื่องเลยเข้าเรื่องเลย
นี่แม่ตบมือเลยเมื่อกี้ <laughs> ก็ขอให้ม่อนดูแลตัวเองเยอะๆออกกำลังกายหน่อย
อืม
อืม มีใครในนี้เป็นเทรนเนอร์ไหมครับ
เออ
<laughs> ครับ
เทรนเนอร์ใส่หมวกอยู่พี่เขาบอก
ให้ม่อนให้ม่อนใส่หมวกด้วยได้ไหมครับ
ไม่เทรนเนอร์เสื้อฟ้านู่น
อ่าอ่าพ่อ
ก็เห็นบอกว่า
อุ๊ยแป๊บนึงนะเห็นคนหนึ่ง เขาเหมือนเขามีฮาโลวีนอยู่ข้างหลัง